แต่นี่คือน้ำตา เป็นน้ำตาที่ภูมิใจในตัวน้องมากๆ เพราะเกดรู้ว่า น้องอะเขาพยายามมากแค่ไหน น้องก็คือ Miss Universe ค่ะ เกดไม่สนใจหรอกว่าใครจะว่าอะไร แต่เกดรู้สึกว่าน้องทำดีที่สุดแล้ว
จบไปแล้วนะครับกับการประกวดเวที Miss Universe ปี 2023 นะครับรอบสุดท้ายในกรุงซานซัลวาดอร์ประเทศเอลซัลวาดอร์นะครับซึ่งน่าเสียดายครับที่สาวแอนโทเนียโพซิ้วนั้นตัวแทนสาวงามจากประเทศไทยคว้ารองอันดับหนึ่งในการประกวดครั้งที่ 72 นะครับโดยผู้ที่คว้ามงกุฎในครั้งนี้คือ SheynnisPalacios นะครับมิสนิการากัวที่หลายๆคนครับแห่ยินดีกับการได้มงกุฎครั้งแรกของประเทศนิการากัวแต่ก็เกิดกระแสดราม่าฮะที่ว่ามิสนิการากัวนั้นใช้ล่ามแปลภาษามีเวลาให้คิดนานกว่าคนอื่นไม่แฟร์รอบตอบคำถามครับล่าสุดพี่ลูกเกดเมทินีกิ่งพยมชาเพิลนะครับที่เปรียบเสมือนแม่อีกคนของแอนโทเนียนะครับแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้แอนในเส้นทางนางงามนะฮะได้ออกมาให้สัมภาษณ์พร้อมหลั่งน้ำตาถึงแอนโทเนียว่าภูมิใจในตัวแอนโทเนียที่คว้ารองอันดับหนึ่งมาได้น้องทำดีที่สุดแล้วไม่มีข้อผิดพลาดน้องคือ Miss Universe ของพวกเราพร้อมทั้งชื่นชม Miss นิการากัวนะครับที่คว้ามงกุฎครั้งที่ 72 ได้โดยให้สัมภาษณ์ว่าเขาก็ฉลาดในการตอบเพราะว่าเขาพูดไปนิดนึงแล้วก็ล่ามแล้วช่วงที่ล่ามเขาก็จะมีเวลาคิดว่าเขาจะพูดอะไรต่อคิดว่าน่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ค่อนข้างที่จะวางเอาไว้ดีเลยเหมือนกันในการตอบมันก็เลยขยายความได้ก็เลยคิดว่าโอเค
หลังจบการประกวดแล้ว
เกดพอใจค่ะ เกดพอใจ เกดรู้สึกว่าน้องทำดีที่สุดแล้ว แล้วก็ไม่ได้พลาดตรงไหนเลย จุดไหนเลย น้อง perfect มาก ๆ เลยค่ะ ค่ะ
จริงตัวเราคาดหวังขนาดไหนกับตัวน้อง
เกดคิดว่าทุกคนก็คาดหวังเหมือนกันแหละ เรามองว่า น้องคือ Miss Universe และในใจของเกดน้องก็คือ Miss Universe ค่ะ เกดไม่สนใจหรอกว่าใครจะว่าอะไร แต่เกดรู้สึกว่าน้องทำดีที่สุดแล้ว แล้วก็ น้อง shining มาก ๆ เลยค่ะ
อันนี้น้ำตาแห่งความยินดีใช่ไหมคะหรือว่าน้ำตา
นี่คือน้ำตา โอ้โฮ หลากหลายอารมณ์มาก แต่นี่คือน้ำตา เป็นน้ำตาที่ภูมิใจในตัวน้องมาก ๆ เพราะเกดรู้ว่า น้องอะเขาพยายามมากแค่ไหน เรารู้สึกภูมิใจในตัวน้องที่ น้องทำดีที่สุด แล้วไม่พลาดเลยค่ะ ไม่พลาดแม้แต่นิดเดียวเลยค่ะ
พี่เกดค่ะในฐานะที่พี่เกดเป็นนางงามเหมือนกัน มันเหมือนเป็นการลบคำที่บอกว่าส่วนมากคนได้มงใหญ่จะไม่ค่อยใช้ล่ามแต่อันนี้กลายถือว่าเป็นครั้งแรกด้วยที่แบบว่าคนมงใหญ่ใช้ล่ามในการตอบคำถาม
อันนี้เกดไม่รู้นะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยเกดมีความรู้สึกว่า เขาก็ฉลาดในการตอบ เพราะว่า เขาพูดนิดนึงแล้วก็ล่าม
อืม
แล้วช่วงที่ล่ามเขาก็จะมีเวลาคิดว่าเขาจะพูดอะไรต่อคิดว่ามันก็น่าจะเป็น
อืม
strategy ที่ค่อนข้างที่จะวางไว้ดีเหมือนกันนะคะ ก็นั่นแหละมันก็เลยการในการตอบมันก็เขาเรียกว่าอะไรคะเขาก็จี้แล้วก็ขยายความได้อะไรเงี้ยมันอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าโอเค
เหมือนในความจริงๆแล้วเวทการเราตอบคำถามควรตอบรอบเดียวแล้วก็ให้ล่ามแปลรอบเดียวไม่ควรแบบหยุดแล้วตอบ
ถ้าเป็นอย่างนั้นได้เกดคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นเกดคิดว่ามันจะแฟร์กว่า ถ้าอย่างนั้นเราก็ทำเป็นไม่พูดภาษาอังกฤษ เอ้ยไม่พูดภาษาอังกฤษก็ไม่ได้นึกออกไหมแต่โอเคก็มันจะเป็น strategy หรือไม่ก็ไม่รู้แต่ว่าโอเคเราก็แต่เขาก็ตอบดีไงเราว่าไม่ได้เขาก็ตอบดีแล้วก็
อืม
Thailand ก็ตอบดีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันก็ต้องวัดกันแล้วแหละ ค่ะ
วินาทีที่จับมือความรู้สึกพี่เกดตอนนั้นยังไงบ้างคะที่น้องกำลังยืนจับมืออยู่
โอ้คืออยากได้ยินแต่คำว่า Thailand
อืม
แต่โอเค ไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็รู้สึกว่ารองอันดับหนึ่งก็ดี ยังไงก็ตามเนี่ย คือน้องทำดีที่สุดแล้ว แค่นั้นเลยค่ะ
ถือว่าจารึกหน้าประวัติศาสตร์ในรอบ 35 ปีที่เรามีรองมิสยูนิเวิร์ส
โอ้โฮ นี่คือแบบถามว่าฟินมากก็ฟินนะ ก็ฟิน โอเค อาจจะไม่ฟินเหมือนกับถ้าน้องได้ ตำแหน่งใช่ไหมคะ แต่ว่านี่ก็ถือว่า โอ้โฮ สุดยอด
คำพูดแรกที่พี่เกดเจอหน้าน้องอยากบอกน้อง
คงกอดก่อน คงกอดก่อนแล้วก็บอกน้องว่าภูมิใจในตัวน้องค่ะ
ขอย้อนกลับไปนิดนึงค่ะพี่เกดตอนวินาทีที่ประกาศว่าเราไม่ได้มงจักรวาลนะคะคนรอบข้างของเราเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะพี่เกด
อีกนิดเดียวจริงๆ
คนรอบข้างเรารู้สึกยังไงเกดไม่รู้แต่เกดรู้สึกว่าเกดภูมิใจ
มันเงียบทั้งฮอลเลย
เกดภูมิใจในตัวน้องไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามเกดก็ภูมิใจในตัวน้อง เพราะว่า น้องเขาเต็มที่มากๆเลยค่ะค่ะ
อยากบอกอะไรน้องนิดนึงไหมครับพี่เกด
<chuckles> จะบอกว่า Thailand loves you, Antonia.
อืม โอเค
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่เกด
ยังไงก็ส่งกำลังใจให้สาวแอนโทเนียนะครับรองอันดับ1จักรวาลต่อไปกันด้วยแล้วกันนะครับว่าเธอจะมีอะไรออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันต่อไปนะครับต้องติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวแอนกันเยอะๆแล้วกันนะครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ